สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมกกาบี้ก็จะมีจะมารีวิวนะครับการกิน นี่คืออะไร นะครับนี่คือเขาควาย หรือเขาเรียกว่า กระจับ นี่นะครับกระจับนะครับเห็นไหม นะครับ นี่ อ่านะครับ โหคาคาราบาวแดงเนาะนี่ คาราบาวแดงนะครับทุกคน เออนะครับนี่ นะครับ กระจับนะครับทุกคนนะครับ กระจับเนี่ยมันมันเป็นเอ่อพืชที่อยู่ในน้ำ ลักษณะเหมือนบัวเลย นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวในการกินให้ดูผมก็กินไป หลายหัวแล้วนะ นะครับเนี่ยแข็งแข็ง แข็งแข็งนะครับทุกคน อ่าอันนี้ผมซื้อมาห้าสิบบาทแต่มันมันก็เยอะกว่านี้แต่ผมกินไปเป็นสิบกว่าอันละ นะครับถุงหนึ่งก็ถ้านับชิ้นก็ไม่รู้ว่ามันกี่อันนะ นะครับก็ก็ได้เยอะอยู่นะครับนี่กระจับนะครับ มา เห็นแล้วไม่ไม่อยากกินเลยเนาะอยากให้เป็นเขาควายอย่างนี้ตลอดนะครับทุกคน นี่นะครับ นะเดี๋ยวเรามารีวิวการกินนะครับ วิธีการกินเราก็คือ ถ้าถ้าเกิดว่าเราเราเราบีบไม่ได้เนี่ยเราต้องใช้ปากงับ นี้นะครับ นี่มันกรึบเลย ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ค่อยๆเอา นิ้วเรานะ่ะแกะ ไอ้ส่วนตรงเขาควายตรงเนี้ยมันไม่มีเนื้อนะ มันจะมีแค่ไอ้ตรงกลางนะครับ แต่มันแหลมนะเนี่ยตรงนี้ระวังมันแหลม อันนี้รู้สึกว่าจะซื้อที่จาก น่าจะเป็นชัยนาทนะ นะครับซื้อจากชัยนาทนะครับ นี่ เนื้อมันขาวๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราทำไงต่อครับนี่ครับ อืม โอเค ได้แล้ว อืม เอ๊ะนะครับ ชอบล่วงขออภัยนะครับ อืม อืม อ่า นี่นะครับทุกคน ก็กินลำบากนิดนึงมันไม่ได้กินง่ายครับมันต้อง ลอกออกมา จะเหมือนแห้วก็ไม่เหมือนนะครับ ผมว่ามันคล้ายๆกับกินเม็ดขนุน นะครับ หากินยากนะครับแถวบ้านผมไม่มีนะ นะครับบอกเลยว่าไม่มี อืม นี่ครับ แกะออกแล้วเขาควายยังอยู่เลยครับ <laughs> ยังอยู่เลย โอ้โห เอฟ ซี นี่ นะครับ กินไม่หมดหรอกเก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้นะครับ มันแข็ง เราเราอย่างง้างตรงนี้เราจะโดนอย่างนี้นะครับต้องกินตรงนี้ แต่นี่แข็งจริง เมื่อกี้ไม่ค่อยแข็งอันนี้แข็ง ไอ้ที่แข็งนี่คือมันแก่นะ แต่ว่ายิ่งแก่ยิ่งมันนะครับทุกคนอ่อนๆไม่ไม่ค่อยมัน นะครับ นี่ โอ้โห อันนี้แก่เต็มพิกัด เราเคี้ยวยังแข็งเลย นะครับแก่มาก โอ้โห รสชาติคล้ายๆเม็ดขนุนมากๆ แข็ง ก็อร่อยครับอร่อยดี แต่ว่ากินลำบากนิดนึงแต่ผมอยากกินเพราะว่าผมไม่ได้กินนานแล้วผูหลายปีครับ เป็นสิบปีได้ละมั้ง พูดเรื่องจริงไงเนี่ย อันนี้ซื้อตรงข้างทางนะครับ ถ้าใครดูในไลฟ์สดเนี่ยคือผมจะจอดรถแล้วก็ผมก็ไปซื้อมานะฮะ อืม เดี๋ยวดูอันนั้นอ่อนๆก่อนนะครับ อ่อนๆผมว่ามันอยู่อันเล็กๆนะเนี่ย สองอันนี้ผมว่าอ่อนนะ อืม อันนี้ว่าอ่อน อืม อ่ะอันนี้โอเคหน่อย อ่อน แต่ว่าไม่ใช่ว่าอ่อนมากนะมันก็แข็งแหละ เนี่ย แต่เนื้อมันขาวข้างนอกมันเป็นสีดำ ลักษณะเหมือนเขาควายนะครับ กระจับนะครับมาต้ม อืม อร่อยครับทุกคน กลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ กินยากหน่อยครับ ถ้าคนรุ่นเก่าๆจะรู้จักถ้าเป็นเด็กสมัยใหม่ไม่รู้จักหรอกครับมันคืออะไรนะครับ ถ้าเด็กๆเห็นคิดว่าไอเนี่ย น่าจะเป็น เอ่อดินน้ำมันปั้นหรือเปล่าของเล่นหรือเปล่ากินไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเก็บไว้กินช่วง พรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ทิ้งขยะไปนะครับ ส่วนเราก็จะมากินสาหร่ายกันทุกคน ผมกินนี้เสร็จผมก็อาบน้ำมานะจะได้ไลฟ์สดไปคุย เอฟ ซี นะครับ วันนี้ไลฟ์ดึกหน่อยนะครับ อันนี้คือสาหร่าย นะครับ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลมีอยู่สามกรัมไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้ซื้อมายี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ก็มีถุงขยะอยู่ข้างๆนะครับนี่ถุงขยะนะครับ เอาละ นี่ อันนี้สาหร่ายนะครับไม่ใช่กระจับนะครับ อืม อันนี้รส รสคลาสสิก สาหร่ายม้วนย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แต่อร่อยนะ <laughs> นะครับ ถ้ากินกับข้าวปั้นน่าจะอร่อยนะ ของของญี่ปุ่นนะ แต่ผมว่ากินกับข้าวเหนียวไทยก็ว่าน่าจะอร่อยเหมือนกันนะ หรือว่าข้าวข้าวข้าวสวยก็ได้มั้งผมก็ไม่รู้นะ แต่ข้าวญี่ปุ่นมันมันเข้ากว่านะครับ อืม อืม เอ๊ะถ้าเรากินรวมกับกับกระจับจะเป็นยังไงเนาะ เอาทั้งหัวนึงเนาะส่งท้าย อื้อหือแข็งจริง นี่ อุ้ย อ่า ดูดูไปก็เหมือนก้ามปูนะ นะครับ นี่ อันนี้ออกออกมาดีอยู่นะครับ อืม อืม เข้ากันเฉย สาหร่าย กับจับ อือหือ หอมกรอบ สาหร่ายนะ กระจับก็เหมือนอารมณ์เหมือนกินเม็ดขนุนเลยนะครับ หรือว่าเกาลัดนั่นมั้ง อืม แซ่บมาก แซ่บเวอร์ อืม อ๋อโอเคเลยทุกคนเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวกินกระจับเขาควายให้ FC ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็กินขนมสาหร่ายที่ซื้อมาส่วน ปลาเส้น นะครับปลาเส้นไว้กินพรุ่งนี้ นะครับ อืม นะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ